บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ฉลองศรัทธาของท่านเจ้าภาพ ในวันนี้ มี เจ้าภาพ สามท่านด้วยกัน มีคุณสรัญญาศาสตร์ศศิ และคุณ จารินี อรุณพันธ์ พร้อมทั้งคณะของโยม โยมแอดหรือโยม มาจาก มาจากลพบุรี พัฒนานิคม ซึ่งท่านเดินทางมาในวันนี้ เพื่อเป็นเจ้าภาพในวันนี้ พร้อมคณะ ต่อไปนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ตาม <coughs> พุทธานุญาตสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คาราโวจะนิวาโตจะ สันตุทิจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมันติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลายณวโรกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราทั้งหลายเพื่อแสดงอรรถกถาแสดงธรรม แสดงธรรมอันเป็น สาระแก่ชีวิต เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ เข้าใจและนำไปพิจารณา ใคร่ครวญ ตรึกตรองให้เข้าใจ อย่างถ่องแท้แล้วนำมา ลงมือปฏิบัติเองให้เกิดประโยชน์ กับ ท่านเอง และผู้อื่นเป็นลำดับต่อไป อีกประการหนึ่งเพื่อ บ่มบารมีของท่านที่มี บารมีมา มากอยู่แล้วได้สุกงอม เพื่อเข้าใกล้ต่อพระ ต่อเข้าใกล้ต่อการบรรลุธรรม เท่าที่มีบารมีของตนเอง ที่สั่งสมมา จะ เอื้ออำนวยให้เท่าที่ มีเวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้และ เอื้อประโยชน์ให้ตามสมควร แก่เวลาสืบต่อไป พระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพจะได้แสดงในวันนี้นั้น ได้แก่เรื่องมงคลธรรมมงคลชีวิต กัณฑ์ที่ยี่สิบห้าว่าด้วยเรื่อง ความกตัญญู <coughs> มงคลชีวิต เมื่อเอ่ยถึงเรื่องกตัญญูแล้ว หลายคนคง คง นึกออก และเข้าใจ ว่า หมายถึงอย่างไรแม้พระจะไม่ เทศไม่แสดงธรรม พระพุทธเจ้าไม่ ไม่ตรัสบอกทุกคนก็คงจะรู้ อยู่แล้วว่า นอกจากนี้ไม่เพียงแต่ มนุษย์ของคนเราเท่านั้นแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน บางชนิด เมื่อเราทำความเมื่อเราทำความดีมันก็ จะ จดจำเราได้และ เป็นมิตรแก่เราเวลาที่เห็นเราเดินผ่านไปใกล้ๆมันก็จะเข้ามา ทักทายนั่งแสดงว่า มันรู้ว่า มันรู้ว่าใครเป็นเป็นมิตรกับกับเราแต่ถ้า ถ้า เรา เคยทำเคยทำร้ายมันมันก็จะไม่เข้ามาใกล้หรือแสดงอาการ ไม่ชอบเราด้วยเพื่อ เมื่อพบเห็น เราแม้ว่าเห็นกตัญญูนี้จะเป็น หลักธรรมง่ายๆที่ทุกคน พึงรู้แต่เรื่องนี้ ก็เป็นหลักธรรมที่ ยากจะ มีผู้คนปฏิบัติได้ เช่นกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าคนที่มีความกตัญญู เป็นบุคคลที่หาได้ยาก มากในโลก ทำไมจึงจึงว่าเช่นนั้น พวกเราที่ดูแลพ่อแม่ตอบแทนท่านผู้อยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่คน กตัญญูหรือ หรือก็กตัญญูเหมือนกันแต่มันดูไม่ไม่ชัดว่ากตัญญูถูกหลักการหรือไม่ บางทีอาจดูแลท่าน เพราะ มรดกของของท่านก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้มีความละเอียดมีมีบาง สิ่ง ซ่อนเร้นอยู่ มอง มองเพียงผิวเผินไม่ได้ เพื่ออธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจชัดๆอาตมาภาพขอ ยกตัวอย่างเรื่องการเป็นเป็นหนี้ให้ฟัง สมมุติว่าเราไปขอยืมเงิน เขามาใครสักคนหนึ่ง และต้องชำระ ดอกเบี้ยอยู่เป็นเป็นประจำและเราก็เป็นทุกข์มาก กับการที่ต้องเสียดอกเบี้ยทุก ทุกเดือนทุกเดือน และการที่ เฝ้าลุ่นครุ่นคิดอยู่ในใจตลอดเวลา ว่าเราจะต้อง รีบหาเงินมาเพื่อเก็บ เงินทองไว้ให้พอโดยโดยเร็วเพื่อที่จะไป ลดหนี้นั้น จะได้เป็นอิสระแก่ คนเสียที การที่เราเฝ้า เฝ้าคิด หาทางที่จะปลดหนี้นั้น ถ้าเรานำมา เปรียบเทียบก็ เหมือน เราสำนึกอยู่ สำนึกในบุญคุณ ที่บุคคลอื่นได้ทำ ไว้ไว้แก่เราเพราะเราเฝ้า คอยคิดหาโอกาสและวิธีการที่จะ ตอบแทนบุญคุณของเขาอยู่อย่างนั้นสม่ำเสมอ ไม่เคยลืม เสมือนเรา เป็นหนี้บุญคุณท่านอยู่และค้างอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาตราบเท่า ที่จะไม่ได้ตอบแทนท่าน การครุ่นคิดในใจอยู่เช่นนี้ เรียกว่า คนกตัญญูไม่เคยมี ลืมบุญคุณ ของท่าน คราวนี้ หันกลับมาพูดถึงเรื่องพ่อแม่และลูกๆก่อน ว่าสำหรับพ่อแม่ที่ มีมรดกมากนั้น อาจ อาจพูดพฤติกรรมของ ลูกๆเกี่ยวกับความกตัญญูนี้ ยากหน่อยเพราะมีเหตุ ให้ ให้ได้รับการปฏิบัติ นั้นมีมีหลายสาเหตุ ทั้งทรัพย์สินและการศึกษาการ อบรมมารยาทการแสดงออก ทางสังคมเป็นต้น แต่สำหรับพ่อแม่ ผู้ผู้ที่ มีทรัพย์สินสมบัติให้บุตรธิดานั้น จะสามารถ <coughs> จะสามารถบอกเรื่องราวของของความกตัญญูได้ดีกว่าเพราะ การแสดงออกจะเป็นการแสดงออกด้วย ความจริงใจและ ไม่ไม่มีแรงจูงใจใดๆให้กระทำการแสดงออก ถึงการเป็นคนกตัญญูนำความ เป็นสิริมงคล ให้ ให้เกิดแก่ผู้นั้น ตั้งแต่เริ่มคิดแล้ว เพราะจิตเป็น จิตเป็นกุศล ถ้า ถ้ามีการลงมือกระทำ ตอบบ้างบุคคลที่ พัฒนา พัฒนามาก ยิ่ง ถ้าตอบแทนบุญ บุญคุณของบิดามารดาด้วยน้ำ น้ำใสใจคอจะกิ่งด้วยแล้วอานิสงส์ที่ตอบตอบแทนบุญคุณของท่านนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีมากเท่ากับ ทำบุญกับพระอรหันต์เลยทีเดียว ใน ในทางตรงกันข้าม ถ้าทอดทิ้งท่าน หรือไม่บำรุงรักษาท่าน ไม่นำมาให้ชีวิตและไม่มี ไม่ และไม่คิด จะตอบแทนบุญคุณของท่าน ความเป็นอัปมงคลก็จะเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นๆ ทำให้ ไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตหรือครอบครัวเดือดร้อนหรือ ประสบกับความวิบัติหายนะต่างๆอยู่อย่างสม่ำเสมอ และยิ่งถ้าได้ ทำไม่ดีกับกับท่าน ด้วยแล้ว ยังเป็นกรรมหนักขึ้น ไปอีกเช่น ผู้ที่ฆ่าบิดามารดาบังเกิดเกล้า มีโทษหนักถึงอเวจี ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานห้ามมรรคผล ห้าม ทุกอย่างเลยทีเดียว เทียบเทียบเท่ากับการทำร้ายพระอรหันต์เช่นกัน นี้พูดถึง การกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเช่นบิดามารดา ที่มนุษย์เราทุกคนใกล้ชิดมากที่สุดแต่ถ้ากระนั้นก็ยังมี บุตรธิดา บางคนที่ เกิดมาจากครอบครัวที่ยากจน เมื่อตนเอง พัฒนาไป ไปดีแล้ว มียศมีตำแหน่งหน้าที่กลับถึง กับลืมบุญคุณของของท่าน เมื่อพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่ไปเยี่ยมเยียน เพราะคิดถึงลูกและ หวังจะได้พึ่งลูกตอนมีบารมีแต่ลูกบางคนกลับผลักไสไล่ส่ง ไม่ยอมรับว่าเป็นพ่อแม่ ของตนก็มีเรื่องนี้ ไม่ใช่มีแต่ในนิทาน เรื่องจริงๆก็มี และที่สุด ผู้ที่ปฏิเสธพ่อแม่ของตน ก็ ล้วน ประสบกับ วิบากกรรมทันทันตาเห็นทุกคน ไป เรื่องของการกตัญญูนี้ส่งเสริมให้ชีวิตของผู้ที่มีความ กตัญญูเป็นสิริมงคลอย่างหนึ่ง เปรียบเสมือนเราได้บำเพ็ญ บุญบำเพ็ญบำเพ็ญทานเช่นกันเพราะการแสดงออกเพื่อตอบแทนท่าน ช่วยให้ผู้นั้นได้ ใช้ บุญคุณ ที่คิดค้างอยู่ คิดค้าง ท่านอยู่ เหมือนปลดหนี้ปลดสิน ก็ ตนเองอยู่ทุกวัน เมื่อพ้นพันธนาการแล้ว ชีวิตก็จะเป็นอิสระสามารถ ต่อให้เกิดมรรคผล อย่างอื่นๆขึ้นมาได้ เพราะการให้การใช้หนี้บุญบุญกุศลนี้ หลักของของกตัญญูนี้มีมีมากกว่าการตอบแทนบุญ คุณพ่อคุณแม่คุณคุณของพระพุทธเจ้าได้แสดงบุคคลที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ พวกเราไว้ดังนี้ พระพุทธเจ้าผู้ที่ฝึกฝนจนบรรลุธรรมแล้ว นำมาแสดง แสงสว่างแห่งแห่งธรรมนั้น มามาแจกจ่ายแก่พวกเราเป็นเป็นนาบุญ ที่ทำให้ พวกเราได้บำเพ็ญบุญได้รักษาศีลได้ฝึกสมาธิ จนกระทั่ง ได้บรรลุ ธรรม ตามถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณแก่พวกเรา อย่างสูงสุด รองลงมาคือพระสงฆ์พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ผู้ที่ได้สอนวิชาความรู้ให้ถือว่าเป็นอริยทรัพย์ ภายใน ถ้าปราศจากความรู้ความสามารถชีวิตก็ของเราก็จะพัฒนาไม่ได้ ไม่ต่างไปจาก คนใบ้เพราะมีความรู้เราเรา เราถึงสามารถ เราถึงสามารถแสวงหาความสำเร็จ ได้ทุกอย่างเท่าที่เราต้องการ และเป็นทรัพย์ติดตัวไป จนวันตายแม้ขโมยก็ไม่สามารถจะลักขโมยได้ ความรู้ความสามารถของเราไปได้ เรานี้คือสิ่งที่อุปการะแก่มนุษย์ ของเราทุกคน เสมอกัน ต่อจากนั้นคือบิดามารดาผู้ที่ให้ชีวิตในในโลกนี้แก่เรา เพราะมีชีวิตเราจึงสามารถหาได้ทุก ทุกอย่างตามความต้องการ ถ้าปราศจากชีวิตเราก็ไม่ไม่ได้อะไรเลยนอกจากชีวิตแล้ว ทรัพย์สินต่างๆท่านก็มอบให้เราด้วย ทั้ง ทั้งทรัพย์ภายนอก และทรัพย์ภายในเช่นวิชาความรู้บุญกุศลมรรคผลนิพพาน เพราะชีวิตที่ท่านได้เราก็จะได้ สิ่งเราเหล่านี้ ต่อจากนั้นเป็นการ แยกแยะตามประเภทของของคนที่ ได้ ได้ทำประโยชน์ต่อต่อกันเช่น สามีทำทำบุญแก่ภรรยาภรรยาทำ ทำคุณแก่สามีนายจ้างทำคุณแก่ลูกจ้างลูกจ้าง ทำคุณต่อนายจ้าง เราทำทำคุณต่อมิตรมิตรทำคุณต่อเราญาติพี่น้อง วงตระกูล ทำคุณต่อเรา เราก็ทำคุณต่อตอบแทนหรือแม้แต่ สัตว์เลี้ยง ไว้ใช้งานก็ล้วนมีคุณต่อเราด้วยเช่นกัน การตอบแทนเป็นมงคลชีวิตอย่างหนึ่งถ้าเราหวัง ความเจริญชีวิตหวังให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ก็พึงเป็นคนกตัญญูรู้คุณที่ผู้อื่นทำให้ แก่ตนแล้วพยายาม พยายามตอบแทนเป็นการใช้หนี้บุญคุณท่าน แล้วชีวิตเราก็จะมีแต่ความเจริญต่อไปในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขอสรุป เป็นคำกรอน สอนใจไว้ดังนี้ว่า ด้วยสำนึกในในบุญคุณ ข้าวข้าวเคยป้อน เมื่อทุกข์ร้อน ไม่ไม่ผ่อนให้ผ่อนคลาย พอ พอคลายเหงา เมื่อถึงคราว ตอบแทนคุณ ไม่ดู ไม่ดูเบา ช่วยหนักเบาเอาใจใส่ นั้นคนดี เทศนาปริโยสาเนในการเทศนาที่สุด แห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพ แสดงพระธรรมเทศนาในกันนี้ด้วยเรื่องกตัญญูเป็นมงคลชีวิต ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอ ยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในวันนี้คุณโยมสรัญญา ศาสสิทธิ์ และคุณจา จาริณี อรุณพันธ์พร้อมทั้ง โยม สำเนียงยี่สาครพร้อมคณะที่เดินทางมาจากลพบุรีมาเป็นเจ้าภาพ ท่านตั้งใจมาโดยเฉพาะในวันนี้ ขอให้คุณโยม ทั้งสาม คณะนี้ จง มีแต่ความสุขอาตมาภาพขออ้างอิงของคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมทั้งบุญกุศล ที่พวกเราพร้อมกันบำเพ็ญในวันนี้ จะมาร่วมกัน เป็นตบะ เป็นมรรคผลเป็นเดชะ เป็นพระปัจจัย อุปนิสัยตามส่งให้ท่าน ทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจาก โรคาพยาธิ เจริญด้วยอายุวนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี โยมตรวจน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปันนรโสยถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง